พ้อกันตอนบ่ายๆ จ้า มื้อนี้แดดร่มลมตกจ้า ยายโสสิพาเข้าป่าจ้ะพี่น้อง มาหาส่องเบิ่งผักเบิ่งหมี่ในป่าเนาะ อันเทิงฝนตกเทิงแดดออกจ้ะพี่น้อง จอบให้ฝนเซาตกซั่นเด้ บาดนี้แดดออกก็เลยย่างออกมาซั่นเด้ มาหาผักหาหญ้า พอได้ไปกินกับป่นกับแจ่วซั่นเด้ ว่ามีผักอีหยังแหน่เนาะมื้อนี้ ไปเบิ่งนำกันจ้า หนทางลงก็ชันชันพี่น้อง นี่เด้ ผักชี อันผักชีล้อมกำลังป่งพะเยาะพะแยะจ้ะพี่น้อง เป็นตาได้ไปลวกกินกับแจ่วบ่น้อเนาะ เบิ่งเด้อ กำลังป่งพะเยาะพะแยะจ้ะ โอ้ พอได้ลวกอยู่เด้อล่ะเนาะ ทรงสิงามอยู่จ้ะนี่ เก็บเอา จักหน่อยหญ้าป่งจ้ะพี่น้อง น้ำก็ไหลแฮงแฮง จักหน่อยหญ้าป่งก็ลงมาบ่ได้ แถวนี้ หญ้าป่ง เดี๋ยว เก็บเอาผักชีล้อมพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ยายโสสิเก็บเอาจักหน่อยเนาะ เอาไปกินกับป่นปลาทูจ้ะพี่น้อง เอาไปกินกับป่นปลาทูเพิ่นน่ะว่า เพิ่นยังบ่ทันได้ยาวปานใดจ้ะ ปีนี้แดด ฝนบ่ค่อยดีปานใดก็เลยขิงจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ขิงจักหน่อยนะ แต่ก็ได้ใส่ได้อยู่จ้ะ เก็บเอาจังซี่ละจ้ะ เอาพอตุ่มๆ ดอกตุ่มๆ เพิ่นนี่ โอ้ เอาพอใบตุ่มๆ เพิ่นนี่จ้ะ นี่แต่ผักชีล้อมล่ะพี่น้อง ป่งตอนนี้เนาะ กระเทียมป่ายายโสยังบ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่จ้ะ กินกับป่นปลาทูพี่น้อง หาเก็บผักเก็บหญ้าตั๊ว ค่ำมาแลงมาก็หาแนวใส่แลงใส่งายตั๊วจ้ะ เก็บไปจังซี่ละพี่น้อง แดดออกแล้วจ้ะ แดดออกแล้ว บ่มีคนมาตกปลาบ่มื้อนี้เนาะ เก็บก่อน เก็บเอาแต่พอไปกินนะพี่น้อง เก็บไปหลายก็กินบ่เบิดจ้ะ กินคนเดียวเนาะ จ้ะ ย่างไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เดินไปเรื่อยๆ เขาเจ้าอันนี้เป็นโนนพี่น้อง นะ อันนี้ลงมาห้วยเนาะ เสียงเขาเจ้าอันก่อสร้างบึนบึนบึนอยู่จ้ะ ยายโสสิย่างไปส่องเบิ่งผักกูด ป่าผักกูด แต่ปีที่แล้วยายโสมาเก็บจ้ะพี่น้อง สงสัยบ่ทันได้โป่งเด้นี่ ใบผักกูด ต้นผักกูดเนาะ หิมะกะละ หัวกะละลายจ้ะพี่น้อง หิมะหัวกะละลาย ผักก็เลยบ่ทันได้โป่งได้หยังจ้ะ ถ้าแม่นฮ้อน ฮ้อนจักหน้อยนี่ผักก็สิโป่งอยู่จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งเหง้าผักกูดพี่น้อง ผักกูดกำลังสิโป่ง นี่ กำลังสิเป็นเขียวๆ ขึ้นนี่ โอ้ จักหน่อยก็ได้เก็บผักกูดแล้วพี่น้อง ทางอื่นเขาเจ้าได้เก็บกินแล้วเด้อจ้ะ ทางนี้บัดหลาจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็ได้มาเก็บผักกูดแล้วพี่น้อง ชมวิวทิวทัศน์นะจ๊ะ แต่ตอผักกูดจ้ะ มื้อนี้ลมเย็นดีดีจ้ะพี่น้อง ลมเย็นเย็น บ่มีบักหอยบ่ฮึ แดดแดดจังซี่ก็พอย่างอยู่พี่น้อง เข้าป่านะ คันหนาวๆ ว่าซั่น โอ้ บ่เป็นตาย่างเนาะ โอ้ มีแต่ผักชีล้อมพี่น้องเอ้ย นี่แปะผักชีล้อมจ้ะ เก็บต่อกันพี่น้อง เบิ่งผักกูด ผักกูดก็บ่ทันได้ใหญ่จ้ะ ป่าอื่นอาจสิใหญ่เนาะ แต่ว่าป่านี่ก็บ่ทันได้ใหญ่จ้ะ ป่าขาประจำยายโสที่เคยมาเก็บจ้ะ เอาไปกินกับป่นปลาทูซั่นเด้ หากินตามประสาไก่เอ้ย คือเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง เทิงโนนแฮงหลายคักจ้ะ เทิงโนนหลายหลาย เก็บบ่เบิดดอกจ้ะ ได้กำหนึ่งพอดี มาทางพี้มีแต่ต้นอัวๆ จ้ะพี่น้อง ต้นอัวๆ นี่แซ่บ เอาไปผัดใส่น้ำมันหอย เอาไปอันลวกพี่น้อง หมู่ยายโสยังเอาไปกินกับลาบพี่น้อง ไปกินดิบเลย ไปกินกับลาบนะ เพิ่นว่ามันหอมว่าซั่น กลิ่นคล้ายๆ กันกับผักชีล้อมบ้านเฮานี่ล่ะ คันบ่บ้านนอกอีหลีก็บ่รู้จักเด้พี่น้อง ผักชีล้อมนั่นมันเป็นจั่งใด ยายโสบัดสิว่า ต้องขาดงอีหลีจ้ะ มันจึงรู้จักผักชีล้อม <laughs> คันไทในเมืองบ่รู้จักจ้ะ ยายโสรู้จักเบิดประเภทของป่าของดงเนาะ เพราะว่าเกิดอยู่กับป่ากับดงจั่งซี้แม่พี่น้องก็เลยรู้จักจ้ะ ทางโน้นพุ้นน่ะมีแต่ต้นงามๆ จ้ะพี่น้อง อยู่เทิงภูพุ้นน่ะ อยู่บนภูพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สั่นกิ่งดิ่งอยู่พุ้นน่ะ บ่แม่นต่ำๆ เด้อพี่น้อง สูงเติบเด้อน่ะ สูงเติบวันต่อไป เก็บขึ้นไปเรื่อยๆ จ้ะ เอาไปหลายกินบ่เบิดพี่น้อง กินเอาแต่ว่าพอลวก มื้อใดเฮาสิกินจั่งค่อยมาเก็บเอาใหม่จั่งซี้นะ แต่ว่าก็แช่ไว้ไว้เด้ แช่ไว้จ้ะ ได้พอประมาณหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ยายโสก็สิกลับบ้านก่อนบาดทีนี้ มาผู้เดียวแต่ว่าก็บ่ไกลบ้านดอกจ้ะ บ่ไกลบ้าน บ่เป็นตาย้านเนาะ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์นำกันพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติของสวีเดนนะจ๊ะ น้ำไหลลวดลวดลวด แม่น้ำสายนี้ไปพุ้นเด้พี่น้อง ไหลลงไปอันฮอดทะเลพุ้นเด้จ้ะนี่ ไปถึงทะเลพุ้นเนาะ ขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง ซั่วสิขึ้นมาฮอดเซาหาบหาบเลยบาดนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติเนาะ เก็บผักได้กำหนึ่งจ้ะ พอได้กินกับป่นปลาทูอยู่ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every